เออ
ตัง
จอกใส่ไหม
สวัสดีครับผมร๊อคบู้นะครับ
เวลาดี
วันนี้นะครับเรามาใส่ เบรกหน้าเราใส่ไปแล้วนะครับ เราใส่เบรกหลังนะครับเป็นปั้มด้วงนิชชินงาน 10A ตัวนี้
ก่อนเราจะทำการใส่เบรกเราต้องรื้อเครื่องก่อนนะฮะ
400 500นะครับไม่แพงนะครับเป็น ปั้มด้วงนิชชินสลักทอง
เดี๋ยว
ใหม่ๆเลยครับตัวนี้แล้วก็ มีปั๊ม แต่ปั๊มเราก็ต้องมีจานนะครับ จาน HRV
เรื่องแบบตรงข้ามคำหนึ่ง
นะครับ
ว่ามันบิดยากๆบ่
จานนะครับ เราจะใส่เป็นจาน220 มิล
แข่งมาพิจารณาให้ดิ บิดบ่ได้เอาเลี้ยวขวาสุดอ่ะ
อันนี้เป็นขานะครับขาจับปั๊ม ขาจับปั๊มนะครับ
ตัวเท่าไหร่วะ
สำหรับ จาน220 มิลใส่โซนิค ปั๊มกระทุ้งหน้านะครับปั๊มกระทุ้ง
เสียเงินหาเงินไม่จัด
จะใช้เป็นของธรรมดานะครับยังไม่มี
เลี้ยวขวาบ่ได้
ตอนแรกว่าจะใส่อัน
เลี้ยวขวาแล้วมันบิดยาก
ปั๊มไม้ขีด
จังวะแต่ว่านั้นใส่ถึงแล้ว
ก็เลยจะใส่นี้ไปก่อนนะครับมันยังใช้ได้ดีอยู่เสียดายมันเพิ่งซื้อมานะครับตัวนี้
แต่ว่าหันเลี้ยวขวาสุดอะ
อ๋อลืมบอกราคานะครับ จานตัวนี้350นะครับผมซื้อมา
พิจารณาซ่อมเลย
ขาจับ ปั้มด้วง สำหรับจาน220 มิล ตัวนี้400 450 รวมส่งนะครับ ก็จะมีสาย
ใช้แหง
เอิน
ขยับลงนิดนึง
สายเอิน
ทำมาเป็นขยับ
ผมจะลองใส่ดูก่อนนะครับมีสายสั้นกับสายยาวถ้าไม่ใส่ไม่ได้ก็จะตัด ให้มันพอดีครับ
ต่างนี้อ่ะ
เบาลงล่าง
เอาลงให้มันไปติด
เบาลงล่าง
โอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะตัดไปตอน ใส่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวจะได้อธิบายรอบเดียวเลยจะคลิปจะได้ไม่ยาว ตอนประกอบต้องบอกอะไรหรอกเนาะ ตอนประกอบก็ถอดล้อนะครับก็ใส่ ถอดล้อแล้วก็ใส่ปั๊มนะครับแค่นั้นนะครับก็ ไม่ยากเดี๋ยว ถ่ายรูปเป็นช็อตเป็นช็อตเดี๋ยวให้ดูนะครับจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวโอเคครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ใส่ปั๊มไป เดี๋ยวหมุนให้ดูครับ แต่งกล่องก่อน โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับปัญหานะครับปัญหาการติดตั้งของเรานะครับ ของผมใช้อาร์มหนุ่ยนะครับอาร์มหนุ่ยเลสซิ่ง บางคนใส่อาร์มเดิมนะครับปัญหาก็จะไม่เหมือนกัน บูทนะครับบูทเนี่ยบูทสีแดง ผมใช้ความยาว20มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จานผมลองแหวน เพื่อจะไม่ให้มันเบียดปั๊มมากนะครับขนาดลองแหวนแล้วยังเบียดปั๊มนะครับ เบียดปั๊ม ใช้บูท20มิล เรียบร้อยนะครับ ก็ลื่นพอสมควรครับ ก็ลื่นพอสมควร นี่นะ ปั๊มกระทุ้งนะครับ โอเคสายไล่ลงข้างล่างนะครับสาย เหลือแต่ยึดนะครับมันดิ้นได้
โอ้ยหน้าตาดีจะตาย
ผมซื้อตัวนี้มานะครับ
แบบเก็บหน่อยนะแต่
ใช้ไม่ได้
ไปโจ๊ะไว้ดีจัง
ตัวนี้ยาว
โอ้ย
เกินไปนะครับต้องไปซื้อเหล็กรูครับ
รูดยืดขึ้นมา
อลูมิเนียม
มาฟังรู้โอ้ยอย่าเด้อกูเด้อวะ
โอเคนะครับ
ตรวจอยู่
เดี๋ยวถ่ายรูปดู
ทั้งเยอะทั้งเรียบรออยู่
อีกรอบนะครับ
สามคนผ่านแล้วก็ฮือวะลุกขึ้นไป